ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีเหรียญหล่อพระพุทธชินราช หลวงปู่เผือก วัดทองนพคุณที่คลองสานมาให้ดูกันครับ คือสำหรับเหรียญหล่อเหรียญนี้เนี่ย คือเบื้องต้นเนี่ยครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบนี้เป็นพระถอดพิมพ์ แบบนี้เป็นพระที่ทำย้อนยุค เพียงแต่ว่าผมเองมีจุดสังเกต ผมเองมีจุดพิจารณาที่วันนี้อยากมาพูดอยากมาเล่าให้ฟังครับ คือถ้าใครที่ดูคลิปผมมาเนี่ยคงจะพอทราบว่าผมเองเนี่ยก็เคยทำทองเหลืองเคยทำหุ่นเทียนมาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็อยากแชร์ประสบการณ์แล้วก็พูดถึงเหรียญหล่อในลักษณะแบบนี้ครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่เผือกเนี่ยครับ สร้างปี สองสี่หกสาม เนี่ยมาวันนี้เนี่ยจะเป็นพระร้อยปีอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูเหรียญหล่อที่มีอายุระดับร้อยปีเนี่ย เราควรมีอะไรให้สังเกตมีอะไรให้เราพิจารณามากกว่าเรื่องของพิมพ์ทรงเรื่องของตำหนิจุดตาย สำหรับเหรียญหล่อทรงนี้ครับที่เป็นรูปพระพุทธชินราชเนี่ยก็มีออกด้วยกันหลายวัด คือด้านหน้าเป็นแบบนี้เนี่ยมีด้านหลังที่เป็นรูป นักกษัตริย์เนี่ยที่ออกวัดเขาตะเคาปีหกห้าเนี่ยครับสองสี่หกห้าก็มี มีออก ที่วัดบางนาในหลวงพ่อชุ่มปีสองสี่หกเจ็ดเนี่ยก็มีทำด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสำหรับพิมพ์ทรงอะครับ การที่เป็นเหรียญหล่อโบราณแล้วมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ หลายๆคลิปถ้าเราหาข้อมูลหรือว่าดูรูปภาพในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับหลายๆเหรียญเนี่ยจะมีความคมชัด คือซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยครับการอธิบายเรื่องของเหรียญหล่อโบราณเนี่ยดูตำหนิจุดตายให้เน้นพิมพ์ทรงที่สวยๆชัดๆเพียงแต่ว่าบางคนที่มีพระเก่าพระแท้จริงๆเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สวยคมชัดเนี่ยก็ถูกละเลยอาจถูกตีเป็นพระย้อนยุคบ้างอะไรบ้าง เพียงแต่แบบนี้ครับ เบื้องต้นสำหรับ พุทธศิลป์เรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยครับ ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่แล้ว คือสมัยผมเนี่ยครับทำหุ่นเทียนเนี่ยผมจะ เทน้ำเทียนเทน้ำขี้ผึ้งลงในแบบแม่พิมพ์สองชิ้นประกบเนี่ยครับ แล้วก็จะไปแช่น้ำแช่น้ำเพื่อให้เทียนให้ขี้ผึ้งนี่เย็นเร็วพอเย็นเร็วเราก็จะตัดเราก็จะปาด แล้วเราก็จะแกะแม่พิมพ์ในน้ำเพื่อให้หุ่นเทียนเนี่ยเซ็ตตัวเย็นตัวเร็วๆ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ทำหลายๆองค์เนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีเรื่องของเศษขี้ผึ้งเศษ ขี้เทียนที่เราตัดบ่อยๆเศษ ในน้ำเนี่ยครับมันจะมาติดอยู่ที่แม่พิมพ์หรือเวลาที่เราเท น้ำเทียนหรือน้ำขี้ผึ้งลงในแม่พิมพ์เนี่ยครับ ถ้ามันไม่ได้ร้อนมาก คือถ้าน้ำเทียนเนี่ยไม่ได้ร้อนตลอดเวลาอาจจะด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับน้ำเทียนที่เราเทเข้าไปในแม่พิมพ์เนี่ย ถ้ามันเย็นตัวลงกว่าปกติเนี่ยครับมันก็จะทำให้ทำให้เราได้ หุ่นเทียนที่อาจจะดูเบลอดูไม่ชัดซึ่งแบบนี้สำหรับช่างที่ทำจะรู้ดีครับว่าถ้าเราไม่เคี่ยวให้ดี หรือว่าเราใช้การที่เก็บเศษหุ่นเทียน กลับลงไปหลอมอีกทีนึงอะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำขี้ผึ้งน้ำเทียนตรงนั้นเนี่ยครับอุณหภูมิมันเย็นลงเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ถ้าถามคนทำจริงๆเขารู้ดีครับ เพราะฉะนั้นการที่จะทำสมัยร้อยกว่าปีแล้วจะได้เหรียญหล่อโบราณที่คมชัดเนี่ยโอ้โหผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก เพียงแต่ว่าวันนี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยครับนอกจากเราจะดูเรื่องของพิมพ์ทรงเบื้องต้นสิ่งที่ผมอยากชวนดูคือธรรมชาติที่ผิวพระที่เราจะได้เห็นพระอายุระดับร้อยปีอะครับ คือแบบนี้ครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เช่าหาแบบนี้นะครับหลักร้อยด้วยเหตุผลคือพิมพ์ทรงไม่สวยครับไม่คมชัดเพราะเมื่อก่อนเนี่ยสอนกันคุยกันเนี่ยครับเน้นพิมพ์คมชัดดูตำหนิดูจุดพิจารณาเราไม่ค่อยเน้นเรื่องความเก่าที่เราเห็น ด้วยวันนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยยิ่งทำให้เราเห็นความชัดเจนของพระเก่าได้อายุ แล้วเดี๋ยวเราไปพิจารณาร่วมกับผลการสแกนเนื้อโลหะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับเหรียญหล่อหลวงปู่เผือก วัดทองนพคุณเนี่ยครับ คือพอเราเข้ากล้องเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือ ลักษณะของผิว ลักษณะของสีที่ผมพูดว่า เป็นเรื่องขององค์ประกอบความเก่า คือเราเห็นแบบนี้ครับ อยากจะให้เอาไปเปรียบเทียบเอาไปเทียบเคียงกับพระหล่อสกุลอื่นๆได้เลยอะครับ คือสีมันจะเข้มมันจะอ่อนมันจะมีสีสาสีสนิมเนี่ย ซึมอยู่ที่ผิวเห็นไหมครับ คือภาพนี้ค่อนข้างจะชัดสำหรับการพิจารณา คือท่านเองก็เอากล้องไปส่องพระที่ท่านมีครับ ถ้าท่านเห็นชัดกว่านี้ ก็ยินดีด้วย แต่ถ้ามันไม่ได้มีมากเท่านี้สำหรับพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้การล้างมาเนี่ยครับอันนั้นท่านต้องพิจารณามากขึ้น ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไร แต่สำหรับผมเนี่ยที่หยิบพระองค์นี้มาเพราะว่า ผมเห็นลักษณะแบบนี้แล้วยิ่งถ้าใครได้ติดตามผมเนี่ยในพระหลายๆองค์หลายๆคลิปเนี่ยครับ มันจะมีลักษณะแบบนี้ อย่างที่ผมบอกว่าความเหมือนความคล้ายเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน แล้วการที่เราได้เห็นผิวที่มีลักษณะ หลุมลักษณะการผุกร่อนลักษณะที่เหมือนกับเราดูผิวส้มเหมือนเราดูหนังไก่อะไรแบบนั้นนะครับ เนี่ยผมพยายามจะพลิกพยายามจะเอียงให้เห็นว่า ผิวเขาไม่ได้เกลี้ยงเลย ผิวเขาจะเป็นรอยย่นๆเห็นไหมครับ คือแบบนี้มันดูดีอยู่แล้วอย่างที่ผมเรียกว่ามันเป็นองค์ประกอบความเก่ามันจะมีครบให้เราเห็นนะครับ คือถ้าพระไม่ได้ล้างแล้วเราเห็นสนิมเห็นออกไซด์ของเขาแดงๆเลื่อๆแบบนี้ มันก็ดูดีดูเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ พอเราดูเห็นแบบนี้เราไปหาอย่างอื่นมันก็มีให้เราดูให้เราเห็นตามไปด้วยคือมันจะครบอย่างที่ผมบอกว่า องค์ประกอบความเก่ามันมีให้เราเห็นเลย เนี่ยฮะดูสีเนี่ย เบื้องต้นเราดูสีเนี่ยมันก็แตกต่างกับพระยุคใหม่ๆอยู่แล้ว คือเราไม่ได้เห็นสีแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะสีเขาจะเหลืองจะแดงเหมือนน้ำหมากซึมๆเลอะๆ คือใครที่บอกว่ามันทำกันได้เนี่ยครับ ก็ ไปทดลองมาทำคลิปบอกต่อพูดคุยกับนักสะสมท่านอื่นๆได้เลยครับว่าเอ๊ะมันทำยังไง นะครับแบบนี้มันทำได้ก็ทำให้ดูกันเลย คือแบบนั้นได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่า คือความเป็นธรรมชาติแบบนี้มันเหมือนกับที่ผมเอา ก้อนสนิมก้อนหินก้อนลูกรังมาดูมาเปรียบเทียบอะครับลองไปดูคลิปแรกๆผมเนี่ยผมเอาไว้ให้ดูหลายๆคลิป เนี่ยครับผิวแบบนี้เนี่ยมันจะอธิบายยังไง คือถ้าใครทำผิวได้แบบนี้โอ้โหอย่ามาทำเหรียญแบบนี้เลยครับ อย่ามาทำกับเหรียญที่ดูไม่สวยพิมพ์ไม่ตรงอะไรแบบนี้ครับโอ้โหไปทำพระตลาดพระยอดนิยมเนี่ยโอ้ท่านรวยแน่นอนครับ คือในความเห็นผมเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับ นี่คือธรรมชาติ ผมถึงอยากบอกว่าเนี่ยครับ ศึกษากับคลิปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยครับท่านดูท่านเอาไปเปรียบเทียบเลยครับ พระแบบนี้ไม่มีใครทำปลอมทำเก๊อยู่แล้วไหนจะพิมพ์ทรงที่ดูผิดเพี้ยนไปอีกครับ แล้วทำไมเราเห็นธรรมชาติแบบนี้ ในขณะที่พระหลักพระที่ตลาดนิยมอะครับ ถ้าหยิบขยายมาแล้วเราไม่เห็นแบบนี้เนี่ยอันนั้นต่างหากครับที่น่าคิด เนี่ยครับผมเอียงให้ดูดูธรรมชาติที่ผิวเขาเห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราเห็นสนิมเห็นสา เราเห็นความเหี่ยวย่นเราเห็นการผุกร่อน เราเห็นเม็ดแร่ดินนวลเห็นไหมครับ องค์นี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเรายังจะเห็นเรื่องของ ขี้เบ้าเนี่ยติดอยู่ที่ผิวเห็นไหมครับ สวยงามดีครับแบบนี้โอ้โหพระหลักร้อยที่ คนหยิบแล้ววางอะครับ ด้วยการที่มองหาแต่เรื่องของพิมพ์ทรงต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องคมชัด โอ้โหเหรียญหล่อรายละเอียดเยอะแยะแบบนี้ครับเหรียญพระพุทธชินราชจะ ให้คมให้ชัดเนี่ย มันต้องเป็นเหรียญแรกๆของการ ทำหุ่นเทียนเลยครับ มันต้องโอ้โหสวยจริงๆเพียงแต่ว่ามันจะง่ายนะครับถ้าใครจะทำย้อนยุคขึ้นมา แต่การจะทำย้อนยุคแล้วให้ได้ผิวแบบนี้โอ้โหยากครับ ไม่รู้จะทำยังไงเลยถึงจะได้ผิวได้สนิมได้ออกไซด์แบบนี้ คือใครที่ชื่นชอบพระหล่อโบราณ คือท่านไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับ ท่านไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองท่านเอาพระที่มั่นอกมั่นใจอะครับขึ้นกล้องดูแล้วดูความแตกต่างอย่างที่ผมพูดคุยกับหลายๆคนเนี่ยครับ แรกๆไม่เชื่อผม นะครับพอได้กล้องเข้าไป พอได้เปรียบเทียบเข้าไปท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเอง ท่านแค่ดูผม ประกอบเท่านั้นเองดูร่วมด้วยกับ ใช้ดูร่วมกับผลการสแกนเนื้อโลหะอย่างน้อยท่านก็จะมี องค์ความรู้คร่าวๆเบื้องต้นก่อนแล้วว่าพระในลักษณะแบบนี้มันประกอบด้วยอะไร เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะรับรู้ข้อมูลเมื่อก่อนนี้มันอาจจะผิดเพี้ยนไปเช่นแบบนี้อาจจะบอกว่าเป็นเนื้อสำริดกลับดำอะไรแบบนั้นก็เป็นไปได้หมดละฮะ เพียงแต่ว่าวันนี้เรื่องของข้อมูลเนี่ยมันหาได้ไม่ยากมันพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองแล้วครับ ใครถ้าสะดวกก็ไปพิสูจน์ไปสแกนด้วยตัวท่านเองดูร้านดูสถานที่ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยหรือถ้าใครจะส่งมาให้ผมตรวจสอบให้เนี่ยก็แนะนำให้เข้าไปในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณพระเหรียญก่อนเพื่อที่จะได้ดูเรื่องของขั้นตอนคือขั้นตอนตรงนั้นมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้พระเนี่ยสลับปรับเปลี่ยนเดี๋ยวส่งพระมาแล้วได้พระไม่ครบอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องมีขั้นตอนเพื่อให้พระที่ส่งมาเนี่ยครบถ้วนถูกต้องเวลาที่ส่งคืนนะครับ คือวันนี้ต้องช่วยกันพิสูจน์ช่วยกันหาข้อมูลที่แท้จริงนะครับ พระเก่าจริงเนี่ยเข้ากล้องกำลังขยายสูงเนี่ยครับมันจะเห็นรายละเอียดที่ต้องบอกว่ายังไงมันต้องมีครับองค์ประกอบความเก่าเนี่ยมันต้องมีให้เราเห็น เดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึงครับโอ้โหด้านหลังเนี่ยครับตรงนี้มีเรื่องของออกไซด์มีเรื่องของสนิมเขียวเกิดขึ้น แต่ผิวเนี่ยครับ มันหล่อกันยาก ร่องรอยเหนอะหนะผิวแบบนี้มันทำยังไงครับ คือถ้าใครที่สนใจขั้นตอนการหล่อพระแบบโบราณเนี่ย ผมพูดผมอธิบายไว้ในคลิปแรกๆคลิปหลวงพ่อเงิน คลิปหลวงพ่อไปแรกๆอะครับไปดูตรงนั้นผมพูดไว้ค่อนข้างละเอียด คือผมเองแชร์ประสบการณ์ของการทำการหล่อถ้าใครสนใจจะโทรมาพูดคุยก็ที่เบอร์ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ คือผมแชร์ประสบการณ์ ท่านไม่ต้องเชื่อผมท่านพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองท่านฟังแล้วท่านก็คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวท่านเองผมเอง ไม่ได้ดูพระเก่งเลยครับแค่แชร์ประสบการณ์ของคนที่ทำ แล้วก็มีเรื่องของการนำพระไปตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่เชื่อมั่นตรงนั้นก็ไปดูคลิปของการสแกนกำไลนาค นะครับซึ่งมันจะโชว์ให้เห็นเลยว่าเขาตรวจสอบได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะต้องมาช่วยกันครับเปิดโลกทัศน์ก้าวผ่านจุด ที่เราเคยรับรู้ข้อมูลมาครับ วันนี้เนี่ยเรื่องของข้อมูลที่มันชัดเจนเนี่ย มันทำได้ไม่ยากแล้วการดูพระด้วยกล้องกำลังขยายสูงมันเห็นรายละเอียดเราศึกษาร่วมกับธรรมชาติแบบนี้ถ้าท่านทำท่านก็จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนด้วยตัวท่านเองแล้วครับ คือใครที่มาเน้นตำหนิจุดตายวันนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าไม่ทันยุคแล้ว คือมันกำลังจะเปลี่ยนถ่ายเพียงแต่ว่าหลายๆคนยัง ยึดมั่นยังถือมั่นกับข้อมูลเดิมๆ กับสิ่งที่รับรู้รับทราบมาแต่ก่อนนะครับวันนี้มันไปไกลแล้วเทคโนโลยีไปไกล เนี่ยครับลองดูผิวแบบนี้ท่านท่านจะให้นิยามของผิวพระแบบนี้ยังไงครับ ไปยิงทรายมาไปกลัดกดมา คือแต่ละอย่างมันทำแล้วมันไม่ได้แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องตอบตัวท่านเองแล้วว่าการเกิดแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ เนี่ยครับในพระที่คนมองข้ามกันเราได้เห็นผิวเราได้เห็นสนิมแบบนี้เบื้องต้นต้องถามก่อนแล้วครับว่า พระเนื้อทองผสมที่มีทองแดงกับสังกะสีเป็นส่วนผสมหลักเนี่ย เราเห็นสนิมทองแดงของเขาแดงๆเป็นสีน้ำหมากสีเข้มสีอ่อนที่ผิว เราเห็นการผุกร่อน เราเห็นเม็ดแร่ดินนวลเราเห็นแบบนี้เราเห็นการเหี่ยวย่นอะไรแบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้ว ทำไมของใหม่พระใหม่เราไม่เห็นแบบนี้ครับ พระที่เรามั่นใจว่าอายุการสร้างเนี่ย สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยครับ ทำไมเราไม่ค่อยได้เห็น คือพระถ้าอายุ น้อยกว่า สามสิบ ปีเนี่ยครับ ไม่เห็นมีใกล้เคียงนี้เลย เพราะฉะนั้น วันนี้ท่านต้อง คิดวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองแล้วครับว่าเนี่ยครับร่องรอยแบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง การผุกร่อน ร่องรอยเหี่ยวย่นเม็ดแร่ที่ฝังอยู่แบบนี้เป็นธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็เห็นในพระที่ทุกคนมองข้ามกันเลยครับพระหลักร้อยฮะวันนี้ที่ผมเช่ามา ท่านลองคิดดูสิครับว่า เอ๊ะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าท่านไม่หลอกตัวเอง ผมมองว่าท่านจะ มีจุดในการพิจารณาด้วยตัวท่านเองแล้ว คือผมเองแค่เพียงมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าวันนี้เราดูธรรมชาติ วันนี้เรามีข้อมูลเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะ วันนี้เรามีกล้องกำลังขยายสูงมันช่วยให้เราสะสมได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาพระเก่าการที่เราจะหา พุทธคุณในพระเครื่องพระบูชาวันนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ยากเลยครับ พระถ้าลองเก่าลองได้อายุเนี่ยยังไงมันก็ น่าบูชาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นอยากฝากไว้แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันสักนิดครับ องค์นี้นี่สแกนมามีทองแดง หกสิบห้าจุดสามเก้า สังกะสี สามสิบสองจุดสามศูนย์ ดีบุก หนึ่งจุดศูนย์แปดสาม ตะกัว หนึ่งจุดศูนย์สองเก้า นิกเกิล ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ เหล็ก ศูนย์จุดสามหนึ่งสี่ คือหลักๆก็อย่างที่บอกแหละครับทองผสมก็ทองแดงสังกะสี อย่างอื่นที่พบมีเรื่องของพาราเดียมโรเดียม พลวง แคดเมียม นะครับทศนิยมถอนตำแหน่งที่ได้เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เนื้อทองผสม หลักๆทองแดงสังกะสีแบบนี้ คือสำหรับคนที่ชอบพระหล่อโบราณอย่างน้อยต้องมีความรู้เรื่องของธาตุโลหะแบบนี้แหละครับเพียงแต่มันไม่ได้ยากหรอกครับตั้งหลักนิดนึงแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาไปสำหรับคนที่ยังอาจจะดูเป็นเรื่องใหม่เรื่องไกลตัวดูยุ่งยากมาก ดูผลการสแกนเนื้อโลหะของผมก็ได้ครับ แล้วค่อยๆเปิดดูเช่น เอ ยู คืออะไร พี ที คืออะไรท่านจดไว้ด้วยตัวท่านเองหนึ่งครั้งครับ แล้วทีนี้ท่านก็จะเข้าใจแล้วว่าเวลาผมพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไร คือจริงๆก็อยากจะพูดอยากจะอธิบายให้ละเอียดละครับเพียงแต่ว่าท่านอื่นที่เขารู้แล้วเนี่ยเขาอาจจะเบื่อ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังดูไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะสอบถามก็ยินดีนะครับพูดคุยกันที่เพจ Facebook ก็ได้ ในกลุ่ม Facebook ก็ได้ หรือที่ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้ นะครับพูดคุยสอบถามทำความเข้าใจกันสำหรับคนรักคนชอบแบ่งปันกันได้ข้อมูลยินดีเลยครับ เนี่ยครับเรามาดูผิวแบบนี้นี่มันโอ้โหมันชัดเจนนะครับสำหรับพระหลักร้อยที่คนมองข้าม เนี่ยครับเห็นผิวแบบนี้เห็นสนิมแบบนี้มันชัดเจนจริงๆเดี๋ยวเราไปดูที่ข้างเหรียญนิดนึงครับ คือข้างเหรียญเราก็เราเห็นสนิมเห็นออกไซด์ของเขา เห็นการผุกร่อน เห็นไหมครับร่องรอยเขาเนี่ย คือมันจะเหมือนกันนะครับ หน้าหลังลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกัน ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนักเพียงแต่ว่าถ้าผิวเกลี้ยง ไม่ได้สะสมเรื่องของขี้เบ้าไว้เนี่ยครับการผุกร่อนมันก็จะน้อยกว่า แต่ถ้าด้านหน้าตามซอกเนี่ยครับที่เขามีเรื่องของขี้เบ้าสะสมอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นแหล่งสะสมความชื้น แล้วด้วยขี้เบ้ามันเค็มเนี่ยครับเค็มด้วยตัว ขี้วัว เค็มด้วยการที่ความชื้นตรงนั้นสะสมได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการผุกร่อนตรงนั้นมากกว่าเป็นพิเศษ นะครับดูรอยตะไบ เราจะเห็นรอยเหี่ยวๆเพราะว่าตรงนี้ตอนตะไบเนี่ยครับมันร้อนมันเกิดความร้อนซ้ำตรงนี้ มันจะใกล้เคียงกันครับมันจะมีความเหมือนที่มีนัยยะเหมือนเหมือนกันสำหรับพระหล่อโบราณหลายๆสกุลที่ผมบอกว่าถ้าได้อายุมันต้องมี อะไรแบบนี้ให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับอยากจะบอกเหลือเกินว่าการดูพระหล่อโบราณโดยเฉพาะพระเนื้อทองผสมแบบนี้ครับ มันสามารถดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะมันสามารถดูเรื่องของกายภาพได้ไม่ยากเลยครับ สำหรับ การว่าจะสร้างทันยุคหรือไม่ นะครับอายุเท่าไหร่ชัดเจนวันนี้มันยังไม่ได้มีให้เรา ได้แบบนั้นเพียงแต่ว่าการที่จะมองว่าเป็นพระที่มีอายุระดับหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยธรรมชาติมันต้องมีความชัดแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นอยากตั้งข้อสังเกตให้กับนักสะสมได้มีจุดไว้พิจารณา วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระพุทธชินราชได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ